ต้นมะพร้าวก็จะสูงนะคะรังนกกระจาบก็จะชอบนะคะเพราะว่าได้รับนี่ท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังมีแสงสีทองนะคะฟ้าหลัวๆนะคะในวันนี้แต่คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะคะเพราะว่าเห็นเข้านะคะ ก็จะมีหลากหลายนี่ก็จะเป็นรังของหนุ่มสาวนะคะก็จะเป็นทางเข้าสองช่องนะคะจะไม่มีกรวยยาวเนาะนะคะ ต้นมะพร้าวก็จะสูงนะคะรังนกกระจาบก็จะชอบนะคะเพราะว่าได้รับมาชื่นชมกับดอกทองอุไรสวยๆนะคะในยามเช้าวันนี้เนาะนะคะดอกทองอุไรนี่เขาจะ เป็นดอกไม้ที่พี่นี้ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังให้ดอกที่สวยงามแต่ก็ยังจะไม่นี้ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังให้ดอกที่สวยงามแต่ก็ยังจะไม่อันนี้จะเป็นรังนกกระจาบที่เป็นแบบครอบครัวนะคะสร้างเพื่อที่จะได้ ไว้สำหรับฟักไข่แล้วก็มีลูกนะคะนี่นะคะ ให้ความสดใสมากๆนะคะ ก็จะมี ทั้งช่อเป็นช่อเป็นช่อใหญ่ๆเลยนะคะนี้ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังให้ดอกที่สวยงามแต่ก็ยังจะไม่อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าวันศุกร์สดใสนะคะเพื่อนๆพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆโดยรอบบริเวณบ้านนะคะนี้ก็จะเป็น ต้นมะพร้าวนะคะมีหลายดอกในช่อเดียวกันนะคะก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมี ตัวแมลงนะคะมากินน้ำหวานด้วยนะคะ เช้าๆอย่างนี้แล้วก็มาชื่นชมธรรมชาตินะคะ ที่สดใสให้ความสดชื่นสวยงามเต็มต้นเลยนะคะเวลาที่เขาออกดอกเนาะนะคะดอกเขาถ้าออกก่อนเขาก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเพื่อนขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมธรรมชาติกับนวมนนะคะเช้านี้ก็ขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มีหลายดอกในช่อเดียวกันนะคะก็จะเป็นสีเหลืองนี้ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังให้ดอกที่สวยงามแต่ก็ยังจะไม่พระอาทิตย์กำลัง จะขึ้นแล้วนะคะแสงสีทองอยู่ริมขอบ ท้องฟ้าแล้วนะคะชื่นชมธรรมชาติด้วยกันนะคะเพื่อนการ ปลอดภัยเวลาที่จะทำรังนะคะแล้วก็อยู่สูงอันนี้ก็จะเป็นเช้าเช้าธรรมชาตินะคะโดยรอบเนาะนะคะมาชื่นชมกับดอกทองอุไรสวยๆนะคะในยามเช้าวันนี้เนาะนะคะดอกทองอุไรนี่เขาจะ เป็นดอกไม้ที่พี่นะคะมีหลายดอกในช่อเดียวกันนะคะก็จะเป็นสีเหลืองก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกกับมีท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังมีแสงสีทองนะคะฟ้าหลัวๆนะคะในวันนี้แต่คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะคะเพราะว่าเห็นเข้านะคะ ก็จะมีหลากหลายนี่ก็จะเป็นรังของหนุ่มสาวนะคะก็จะเป็นทางเข้าสองช่องนะคะจะไม่มีกรวยยาวเนาะนะคะ มาชื่นชมกับดอกทองอุไรสวยๆนะคะในยามเช้าวันนี้เนาะนะคะดอกทองอุไรนี่เขาจะ เป็นดอกไม้ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะคะจะให้ความสดชื่นและเป็นความเป็นสีเหลืองแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะมีความสวยงามนะคะเป็นช่อเป็นพวงที่สดใสให้ความสดชื่นสวยงามเต็มต้นเลยนะคะเวลาที่เขาออกดอกเนาะนะคะดอกเขาถ้าออกก่อนเขาก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเพื่อนขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมธรรมชาติกับนวมนนะคะเช้านี้ก็ขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มาชื่นชมกับดอกทองอุไรสวยๆนะคะในยามเช้าวันนี้เนาะนะคะดอกทองอุไรนี่เขาจะ เป็นดอกไม้ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะคะจะให้ความสดชื่นและเป็นความเป็นสีเหลืองแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะมีความสวยงามนะคะเป็นช่อเป็นพวงไม่มากเท่าไหร่นะคะดอกของเขาก็จะเป็นช่อเป็นพุ่มนะคะเนี่ยค่ะดอกคล้ายๆลำโพงนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆก็เป็นแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีรังหนุ่มสาวนะคะ นี่ก็จะเป็นรังครอบครัวเนาะเนี่ยค่ะจะเป็นกรวยมายาวๆนะคะทางต้นมะพร้าวก็จะสูงนะคะรังนกกระจาบก็จะชอบนะคะเพราะว่าได้รับก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกกระเพื่อนขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมธรรมชาติกับนวมนนะคะเช้านี้ก็ขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรังนกกระจาบที่เป็นแบบครอบครัวนะคะสร้างเพื่อที่จะได้ ไว้สำหรับฟักไข่แล้วก็มีลูกนะคะนี่นะคะจาบนะคะรังนกกระจาบของเขานี่ก็จะมี2ลักษณะนะคะลักษณะที่เป็น ทางเข้ายาวๆนะคะที่เป็นกรวยนะคะนี้ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังให้ดอกที่สวยงามแต่ก็ยังจะไม่เข้านะคะ ก็จะมีหลากหลายนี่ก็จะเป็นรังของหนุ่มสาวนะคะก็จะเป็นทางเข้าสองช่องนะคะจะไม่มีกรวยยาวเนาะนะคะนี่ท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังมีแสงสีทองนะคะฟ้าหลัวๆนะคะในวันนี้แต่คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะคะเพราะว่าเห็นก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกกระเสดอย่างหนึ่งนะคะจะให้ความสดชื่นและเป็นความเป็นสีเหลืองแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะมีความสวยงามนะคะเป็นช่อเป็นพวงที่สดใสให้ความสดชื่นสวยงามเต็มต้นเลยนะคะเวลาที่เขาออกดอกเนาะนะคะดอกเขาถ้าออกก่อนเขาก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานต้อนรับเช้าวันศุกร์นะคะในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสดใสสุขกายสุขใจกันทุกๆคนเลยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะต้นมาชื่นชมกับดอกทองอุไรสวยๆนะคะในยามเช้าวันนี้เนาะนะคะดอกทองอุไรนี่เขาจะ เป็นดอกไม้ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะคะจะให้ความสดชื่นและเป็นความเป็นสีเหลืองแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะมีความสวยงามนะคะเป็นช่อเป็นพวงไม่มากเท่าไหร่นะคะดอกของเขาก็จะเป็นช่อเป็นพุ่มนะคะเนี่ยค่ะดอกคล้ายๆลำโพงนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆมีแมลงนะคะมาดอมดม กินน้ำหวานเนาะนะคะ นี่แหละค่ะความสวยงามความเป็นธรรมชาติที่น่าสดชื่นอันนี้จะเป็นรังนกกระจาบที่เป็นแบบครอบครัวนะคะสร้างเพื่อที่จะได้ ไว้สำหรับฟักไข่แล้วก็มีลูกนะคะนี่นะคะ ก็เป็นแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีรังหนุ่มสาวนะคะ นี่ก็จะเป็นรังครอบครัวเนาะเนี่ยค่ะจะเป็นกรวยมายาวๆนะคะทางที่สดใสให้ความสดชื่นสวยงามเต็มต้นเลยนะคะเวลาที่เขาออกดอกเนาะนะคะดอกเขาถ้าออกก่อนเขาก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกกระที่สดใสให้ความสดชื่นสวยงามเต็มต้นเลยนะคะเวลาที่เขาออกดอกเนาะนะคะดอกเขา ถ้าออกก่อนเขาก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานต้อนรับเช้าวันศุกร์นะคะในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสดใสสุขกายสุขใจกันทุกๆคนเลยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะต้นพระอาทิตย์กำลัง จะขึ้นแล้วนะคะแสงสีทองอยู่ริมขอบ ท้องฟ้าแล้วนะคะชื่นชมธรรมชาติด้วยกันนะคะเพื่อนก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกอันนี้จะเป็นรังนกกระจาบที่เป็นแบบครอบครัวนะคะสร้างเพื่อที่จะได้ ไว้สำหรับฟักไข่แล้วก็มีลูกนะคะนี่นะคะ ให้ความสดใสมากๆนะคะ ก็จะมี ทั้งช่อเป็นช่อเป็นช่อใหญ่ๆเลยนะคะ เข้านะคะ ก็จะมีหลากหลายนี่ก็จะเป็นรังของหนุ่มสาวนะคะก็จะเป็นทางเข้าสองช่องนะคะจะไม่มีกรวยยาวเนาะนะคะมีท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังมีแสงสีทองนะคะฟ้าหลัวๆนะคะในวันนี้แต่คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะคะเพราะว่าเห็นมีท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังมีแสงสีทองนะคะฟ้าหลัวๆนะคะในวันนี้แต่คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะคะเพราะว่าเห็นพร้าวเนาะสูงใหญ่นะคะวันนี้บรรยากาศตอน6 โมงกว่านิดๆนะคะท้องฟ้าก็จะเริ่มมีแสงสว่างแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าวันศุกร์สดใสนะคะเพื่อนๆพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆโดยรอบบริเวณบ้านนะคะนี่ก็จะเป็นต้นมาต้อนรับเช้าวันศุกร์นะคะในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสดใสสุขกายสุขใจกันทุกๆคนเลยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะต้นก็จะเป็นเมื่อสักครู่ที่ให้ชมเนาะนะคะเป็นต้นมะพร้าวนะคะมีรังนกกระเสดอย่างหนึ่งนะคะจะให้ความสดชื่นและเป็นความเป็นสีเหลืองแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะมีความสวยงามนะคะเป็น ช่อเป็นพวงอันนี้จะเป็นรังนกกระจาบที่เป็นแบบครอบครัวนะคะ สร้างเพื่อที่จะได้ ไว้สำหรับฟักไข่แล้วก็มีลูกนะคะนี่นะคะ เพื่อนขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มารับชมธรรมชาติกับนวมนนะคะ เช้านี้ก็ขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เขาก็จะร่วงโรยเนาะจะอยู่ประมาณสักวันสองวันนะคะ แต่ก็จะมีดอกใหม่ขึ้น